ไอ้เหี้ย
ไม่พัน
สมองกระทบกระเทือนไอ้สัตว์โอ้ย
โอ้ ย โอ้ยจะ
โอ้ ยโอ้
เอ้ยเซเว่น เซเว่น
ว้า
เห็นป่ะคนธรรมดาไง กลับมาที่นี่ทำไมอ่ะอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยเย่กูข้ามถนนได้แล้วนะ
คาเมฮาเมฮาโอ้ย
โดนกู้เหอะโดนกู้
โอ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
ตา
โอ้ยไอ้เหี้ยรถบินได้โอ้โห
เราได้ได้แอนไซเฉย หมดแล้ว โอ้ย
ไอ้เหี้ยรถระเบิด
โอ้ยเกิดมายังไม่ถึงสิบวิเลยอะ เฮ้ย เฮ้ยเช็ค
นี่กูข้ามได้กูข้ามได้
เฮ้ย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 ไม่ตาย
กูข้ามได้กูข้ามได้กูข้ามได้สองรอบติดอะ
ไม่ตาย เฮ้ยข้ามได้ เออ เอา เอาตัวติด ฟิงชีลิง โอ้โห
โอ้โหโอ้ยยิบปิวเลยโอ้
รถข้าง โอ้ยโอ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้ยกูบินโอ้โหไอ้เหี้ยเอาเรื่องจัดอะ
โอ้ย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  โอ้ เป็นไงคนไม่จำเป็นต้องมีปีกก็บินได้ไง
ใช่โอ้ยไอ้กูบินเลยโ
เอาหายไปไหนแล้ว
อ้ยเหี้ยบินได้
โอ้ โอ้ยสมองได้รับการกระทบกระเทือนเฮ้ยหัวติดป้ายเลย
ว้า
วัดโอ้ โอ้ยถลายถลายถลาย อยู่ไหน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 เฮ้ย บ๊ายบาย ยกจักรวาล
โอ้ยเอ้ยกูกูเกิดใกล้เซเว่นกูเกิดใกล้เซเว่น
ไปแล้วไปแล้วเข้าแล้วเข้าเซเว่น
กูเกิดใกล้เซเว่นกูเกิดใกล้กูเกิดใกล้เซเว่น
อยู่ในเซเว่นปลอดภัยเชื่อกูโอ้ยไอ้เหี้ยคำพูดเดิม อี พี สอง ถามลุงลุงมีอะไรขายบ้าง
ลุงบอก แตง ลุงบอกแตง
แตง ยังไม่ได้ซื้อเลยเอาละโอ้ย
โดนกูเล่นเนี่ย
กำลังจะข้ามถนนเอาละมองซ้ายโอ้
มองซ้ายมองขวาเดิน อุ้ยกูข้ามได้เออ
โอ้ยโอ้ยโอเคมองซ้ายมองขวาเดินไป
ว้ากูข้ามได้กูข้ามได้อ้า
โอ้ อืมข้ามได้จนถึงสองวิหรอก มองขวามองซ้ายมองหน้ามองหลังเดินถอยหลัง
มองซ้ายมองขวา
โอ้ยเหลือแต่หัวเลย
บินออกนอกแมป
เฮ้ยข้ามได้เฉย รอดว่ะ
มองซ้ายมองขวา อู้กูเกับตาย ซ้ายมองขวาเดิน
โอ้
โอ้ย โอ้ยโอ้ยรถ้
โอ ยรถโอ
โอ้ย้โอ้ยรถรถโอ้ยเจอ
ย เป็นอะไรกันโอ้ยหัวติดป้าย
โอ้ยรถรถรถโอ้โหโอ้ยรถแม่งติดตา
ไม่ เสียงอะไรดังเป้งวะเมื่อกี้
อุ้ยเชี่ยรถระเบิด
โอ้ยเอาไอ้รถบินมาหาเลย
โอ้ย
โอ
โอ้
้
โห บินออกนอกแมปไปเลย
โอเค
มองซ้ายมองขวา
จิตปล่อยวางจิตปล่อย
เลยโอ้ย
เหรอ
โอ้โดนชนสองซ้ำโอ้ยเรียบร้อยเลยโอ้
โอ้ย ตายแล้วตาย
โอ้ยตายแล้วตาย
โอ้ ไปไปโอ
โอ้ ย้บิน
ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยรถถังโอ้
โอ้ กูตกแมปนี้อ่ะ
โอ้ยเอ้ยเซเว่นเซเว่นอยู่แค่เอื้อมอ้อ
โอ้ ย
เอ้ยถึงเซเว่นโอ้ย
โอ้ ย
ยัง
โอ้ย
ยังไม่ได้เดินอันเหลือแต่หัวเลย โอ้กูตายอีกแล้ว เป็นไร โลกนี้เป็นอะไรกัน เฮ้ยข้ามไปแล้ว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  โอ้
ให้เดินข้ามถนนดีๆได้ไหมอ่ะโอ้ ตกแมปอุ้ยเหลือเหลือแต่คอ
เขาไม่มีติดไฟแดงไฟเขียว
เออ
ชนบทเขาขับรถกันงี้เหรอ
อุ้ยกูผ่านได้
เซเว่น เซเว่น
อุ้ย
เซเว่นแหละ
โอ้โอ้โอ้โหรถรถรถ
เซเว่น
เย็นรถ โอ้โหโอ้โหแม่งบินอัดจัดเลยโอ้โหกูจะข้ามเออ
แต่เวลาเพิ่ม
อุ้ย
เพิ่มปริมาณรถแล้ว
นี่มันเสียงเปิดคอมในตำนานนี่หว่า เออเสียงเปิดคอมวินโดว์เจ็ดไอ้อะ
นี่ รถจะเยอะขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนี่ใช้ไปแล้ว
โอ้ โอ้โอ้บินได้
ใช้ไปแล้ว โอ้รถ
บินแบบหกสิบ
โอ้พระเจ้ารถโอ้โห
โอ้โอ้โอ้รถมันเยอะไปปะเนี่ยถามจริง
เป็นเนี่ย skill ของการตายยี่สิบครั้ง หรือสิบห้าครั้งวะ
บายบาย
โอ้ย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 โอ
แล้วทำไมตัว้กูไม่รีอ่ะเฮ้ยตัวกูไม่รีอ่ะ
Infinity Death
โอเคกูเกิดมาแล้ว อ้าโอ้ ตกแบบตาย
เออเกิดมาก็ตายเหมือนเดิม
ยังไม่ทันเดินเลยกูเหี้ยตายก่อน โอ้ my god อยู่ตรงนี้สบายใจสุด ยู เอฟ โอ บินผ่านหัวกูเลยอย่างเมื่อกี้
โอ้ โอ้อุตส่าห์เกิด
โอ้ยเราจะถึงเซเว่นแล้วอ่ะช่วยด้วย
นี่ไง
โอ้ยรถเกือบโอ้ยจะถึงแล้ว
เอาไม่ตายเอา
ตาย
ได้ไงโอ้
มันเป็นไปได้เพราะเราเดินผ่านรถมาหลายรอบแล้วเย่แล้วเข้าได้
โอ้ยตายแล้วตายอีกโอ้ยโอ้ยการตายที่ไม่สิ้นสุด เอ้ยไก่เซเว่น
อุ้ยเชี่ยไม่ตายเลยเหรอ
ฮ่า
อุ้ยเกิน
บอกแล้วอยู่ที่เซเว่นปลอดภัย
เฮ้ยเกิน โอ้ย ทำไมจะข้ามถนนเลยไม่ได้
สวัสดีครับลุง
โอ้ มันเยอะจังอะ โอ้โห
แต่เวลาเพิ่มเพิ่ม
อ้า
แต่เวลาเพิ่มรถบนท้องถนน
เฮ้ยยูจะเพิ่มจริงๆเหรอ
มาเลย อ๋อ รถบนท้องถนน โอ้โห โอ้โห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 เจ้า โอเคหมดละ
เกือบแล้วเกือบตาย เฮ้ย เฮ้ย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 เรารอด
นะ อยู่ไหนฮะ
รอดรอดอึบยึบยึบอ้อ
เอ้ยเอา โอ้โหชนป้ายไปที่
เซเว่นอ้อ
ถ่ายต่อหน้าต่อตา กระดึบกระดึบโอ้เหลือแต่หัว
เฮ้ยเราเดทเหมือนกันเลยเดทสามสามเหมือนกันเลยอุ้ยไม่นะรถบิน
ใช่ เพราะฉะนั้น วันนี้ผมรวยลุงผมจะเหมาลุงหมดร้านเลย อ้าวผมจนแล้ว
ผมจนเหมือนกันนั่นเหลือสามเองอะเหลือสามเดทเองอะ
ไหนทดสอบสิแป๊บนึง
ไม่ก็เราไม่ยอมอะเรากินอะเรากินแล้วเราก็จะฝาไก่ นำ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 
ไหนลองทดสอบสิ
กัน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 ลองลองยืนอยู่นี่ยืนอยู่นี่ยืนอยู่นี่ เห็นไหมบอกแล้วว่าเราไม่ตาย
เฮ้ย ลอง
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เฮ้ย
นี่เราไม่ตาย
อยู่โยงคงกระพัน
อยู่ยงคงกับพันน่ะ
นี่แล้วเราก็ปั๊มแอสไซได้เลยไหมเนี่ย
ปั๊มไม่ได้แต่ว่าเราสามารถที่จะเดินเล่นแบบชิวๆได้เลย
นี่ เอาใต้สติง ไม่เป็นไรตีเราเข้า
เงี้ยวเงี้ยว
ไม่เจ็บ
เงี้ยวเงี้ยว
ไม่ป่วย
เงี้ยว เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
ไม่ป่วย
โอ้เงี้ยว
ไม่มีอะไรเข้าอะ
เงี้ยวเงี้ยว
ทำอะไรไม่ได้นั้น
โอ้ยเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวโอ้ยเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว เงี้ยว
เฮ้ยแข็งแกร่งอยู่ยงคงกระพัน
แข็งแกร่งโอ้ย
ไม่มีวันตาย แบบนี้ต้อง เอา
เย้นายตายแล้ว
easy
easy อ่ะ
easy กูไม่มีวันตาย
Never die.
โอ้ย จี จี easy